สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรามาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกกันต่อนะฮะในคลิปนี้จะพามาดูการแข่งขันซีซั่นที่32ครับซีซั่นนี้เป็นซีซั่น full ตำนานนะครับผมรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายนะครับระหว่างคุณตัง KFC ครับแชมป์เก่า2สมัยนะฮะจะพบกับน้องอาร์มวงศกรนะครับใครชนะก็จะผ่านเข้าไปสู่รอบแบ่งกลุ่มนะครับ
สวัสดีครับ ผมตังนะครับ ยังไงช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์มลงกร ลง3ซีซั่นแล้วฝากเชียร์ด้วยนะครับ
มาดูการจัดทีมกันก่อนนะครับฝั่ง full ตำนานของคุณตังนะครับก็มากับ full iconic moment เลยนะฮะใช้แผน 4-3-1-2 นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นโอลิเวอร์คานครับเซนเตอร์แบ็ก2คนนะครับฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์กับคาร์เลสปูโยครับแบ็กซ้ายเปาโลมอรินีแบ็กขวาฮาเวียเซนตินะครับแผงมิดฟิลด์3คนครับพาเวลเนตเวดเดวิดเบคแฮมแล้วก็ไบอันล็อบสันนะครับมิดฟิลด์ตัวลุกอเนสตานะครับคูซูน่าก็ใช้เป็นคาวไฮโดมินิเก้ยืนคู่กับเดียโก้ฟอรันนะครับส่วนตำนานของน้องอาร์มนะครับใช้แผน 4-3-1-2 เหมือนกันแต่ว่าเป็นของซานโตสนะครับผู้รักษาประตูก็ใช้โอลิเวอร์คานเหมือนกันนะครับเซนเตอร์แบ็ก3คนนะฮะต้องดึงเอซิบันคัมเบโซครับมาเล่นเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็ตั้งเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับผมนักเตะน่าจะไม่พอนะฮะอีก2คนก็เป็นเปาโลมานินี่กับคาริสปูโยครับทางด้านขวาเนี่ยฮาเวเซนตินะครับแผงมิดฟิลด์3คนโรนัลดินโญ่ปาติกเวียร่าแล้วก็ไลนะครับมิดฟิลด์ตัวลุกเป็นลุกุลิกครับคูซูน่าก็ใช้เป็นมาโกฟานเบเทนยินคู่กับอเล็กซานโดเดลเปียโลนะครับ เอาละครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของคุณตังเป็นผู้เคลียร์ลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวาวันนี้มากับชุดสีเข้มครับโมเดลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเลือกที่จะไม่ใช้โมเดลของสโมสรที่เพิ่ม buff ให้กับนักเตะ iconic เลยนะฮะส่วนน้องอาร์มนะครับก็มากับชุดสีขาวครับโมเดลของ AC มิลานครับมีนักเตะ iconic ของมิลานอยู่บ้างนะครับจังหวะแรกตัดได้แต่ว่าก็ยังหาจังหวะยิงไม่ได้ครับน้องอาร์ม บอลกลับไปเป็นฝั่งของคุณตังอีกครั้งหนึ่งครับได้ทำเกมลุกกันใหม่ครับ ไบอันล็อบสันเบคแฮม เล่นตรงกลางครับสั้นๆครับอิเนสตาแล้วจะแทงให้กับลูมินิเก้รอจังหวะพลิกแล้วเข้าซ้ายยิง ติดเซฟโอลิเวอร์คานครับแม่รอจังหวะเซนเตอร์แบ็กของน้องอาร์มเข้านะฮะคุณตังแล้วพลิกกลับไปฝั่งตรงข้ามครับได้ยิงครับ ยังเป็นลูกเตะมุมครับเบคแฮมปั่นโค้งโค้งไปฟอร์ลันขึ้นไม่ถึงครับกุลิตมงเคลียร์มาเมาดินี่ซัดไปเลยครับติดบล็อกครับยังฉลับแล้วเอ้าโรนัลดินโญ่ครับ เก็บบอลไม่อยู่โดนเน็ตเวทแย่งไปแล้วโยนบอมไปอีกครั้งหนึ่งครับลูมินิเก้โขกไม่ถึงครับคัมเบโซเคลียร์มาเอาละฮะ เขตปลอดภัยของน้องอาร์มแล้วครับจะได้สวนกลับด้วยเดลเปโลฟานบาเทนเดลเปโลรอจังหวะชิงวันทูอยู่นะครับคุณตังก็ไม่เข้าครับไปไม่ได้ก็ถ่ายไปด้านขวาก่อนครับไล่เจอกับเบคแฮมมาตรงกลางครับลูกุลิตจ่ายไปยัด <laughs> ฉลับครับโอ้แนวรับของคุณตังนิ่งทีเดียวครับเอาละฮะได้สวนบ้างครับท่านผู้ชมฟอรันพลิกมาดินี่พวดไปแล้วครับท่านผู้ชมล็อบสัน <laughs> เจอบล็อกครับคาเบโซโอ้ตัดกันไปมาอยู่นะฮะคุลิต เล่นสั้นๆครับเดียวเปโลฟานบาเทนครับรอจังหวะครับคุณตังก็ยังไม่เข้าครับเดียวเปโลฟานบาเทนบูโยไม่เข้าก็ซับยิง นี่แหละฮะพอเห็นจังหวะน้องอาร์มจะส่องง้างยิงนะฮะท่านผู้ชมคุณตังก็เข้าจังหวะนั้นแหละครับแหมเชิงดีทีเดียวครับ เอาละฮะเป็นจังหวะคุณตังบ้างครับอิเนสตาเล่นแล้วแทงให้กับลูมินิเก้ก็ยิงแต่ว่าติดบล็อกนิดนึงฮะ เกือบไปเหมือนกันครับต้องระวังให้ดีฮะ เอาทำเกมลุกขึ้นไปไม่ได้ครับน้องอาร์มโดนแย่งกลับไปครั้งหนึ่งฮะเบคแฮมตวัดมาด้านขวาครับฟอรันอิเนสตาแทงให้กับลูมินิเก้ครับไม่ถึงครับปูโยสกัดได้สวยฮะเอาละครับเป็นจังหวะของน้องอาร์มบ้าง ชิงจังหวะกันไปมาอยู่นะครับตอนนี้ใครจะได้ประตูแรกนะฮะคนนั้นคือได้เปรียบสุดๆนะครับการเล่นแบบนี้เอาละครับฟานเบเทนจะชิง 1-2 กับเดียวเปโลเลือกมาด้านขวาครับเวียร่าข้างหน้ามีเซนติครับล็อกนิดนึงครับเปิดตัดมาฟานเบเทนพลิกแล้วยิงโดนบล็อก2คนครับเบคเคนบาวเวอร์มาบล็อกทางยิงของฟานเบเทนได้ครับแล้วจะสวนเลยฮะคุณตังเน็ตเวท ยกคืนให้กับลูมินิเก้ไม่ผ่านครับท่านผู้ชมยังได้อยู่ไม่ได้แล้วครับโอ้โห เกมไวสุดๆครับจังหวะต่อจังหวะครับฟานเบเทนเดียวเปโลมาอีกแล้วครับรอจังหวะชิง 1-2 ครับคุณตังก็ไม่เข้าจริงๆครับแม่รู้อยู่แล้วว่าน้องอาร์มจะเล่น 1-2 สั้นๆแบบนี้ครับคุณตังก็รอจังหวะอยู่แล้วนะท่านผู้ชมอินเนสตาพลิกสวยสวยสวยอินเนสตากับปูโยครับตำนานบาซ่าด้วยกันรู้ทางกันครับแล้วเป็นจังหวะน้องอาร์มอีกครั้งหนึ่งครับคืนมาฟานเบเทนโดนล็อบสันครับแต่ว่าก็ยังเล่นต่อได้ครับเดียวเปโลคุลิต 3-8ครับท่านผู้ชมไปไม่รอดข้อเสียของแผนแบบนี้เนี่ยคือพอทำเกมลุกขึ้นไปนะครับนักเตะที่จะมาสนับสนุนในการเติมเกมลุกเนี่ยมีน้อยนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะปีกทั้งสองข้างครับจังหวะของคุณตังบ้างครับเน็ตเวทปาดเข้ามาด้านในเลยอิเนียสตาไปแต่ก็ยังมีฟอร์ลันยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห 1-0 เอาแล้วครับพอสกอร์ขึ้นนำแบบนี้เนี่ยเข้าทางคุณตังแล้วท่านผู้ชมแม่ แบ็กซ้ายนะฮะ คัมเปียโซครับเป็นตั้งเป็นเซนเตอร์แบ็กนะฮะถึงแม้ว่าจะตั้งเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับแต่ว่าตำแหน่งหลักของเขาคือมิดฟิลด์ตัวรับกับมิดฟิลด์ตัวกลางครับแคมเปียโซ นี่เป็นกองหลังจำเป็นครับแล้วประกบห่างครับดูครับ ฟอร์ลันครับวิ่งแซงแคมเปโซมาแล้วจังหวะมันเหมาะเจาะทีเดียวครับดูฮะ พยายามที่จะเคลียร์แล้วครับแต่ว่าเคลียร์ไม่ทันครับเลยไปถึงเดียโก้ฟอร์ลันครับ เรียบร้อยแล้วครับคุณตังขึ้นนำไปแล้วครับ 1-0 จากเดียโก้ฟอร์ลันครับนาทีที่45ครับกำลังจะหมดเวลาครึ่งแรกอยู่แล้วครับเคลียร์ไปก็หมดเวลาเลยครับท่านผู้ชมดูฮะครองบอลเท่ากัน 50% เลยนะครับแต่ว่า น้องอาร์มเนี่ยทำเกมลุกขึ้นไปแต่ก็ยังไม่มีจังหวะได้ยิงเลยนะฮะโอกาสยิง0ครั้งนะครับในขณะที่คุณตังก็มีโอกาส2ครั้ง3ครั้งนะครับแล้วก็เป็นประตูไป1ครั้งครับท่านผู้ชม ต้องบอกว่าความพร้อมของนักเตะคุณตังเนี่ยเหนือกว่านะครับทั้ง iconic ยกชุดแล้วก็ลงตำแหน่งเหมาะเจาะนะฮะส่วนน้องอาร์มเนี่ยก็มีบางตำแหน่งที่จะต้องเล่นด้วยความจำเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคัมเบโซนะครับลงไปเล่นเป็นกองหลังนะครับแล้วก็โรนัลดินโญ่มาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางครับแต่ว่าจังหวะนี้ครับหลุดไปเลยครับเดียวเปโลยับไม่ยิงครับเปิดเข้าไปเรียบร้อยครับผมเพชรฆาตพายกระซิบครับยิงตีเสมอให้กับน้องอาร์มไปแล้วครับมาโกฟานบาเทนครับจากจังหวะเคลียร์แล้วก็ชิปมาให้กับเดียวเปโลจริงๆถ้าเดียวเปโลยิงเองเนี่ยมันจะไปล็อกเข้าเท้าซ้ายไงฮะท่านผู้ชมเป็นเท้าข้างที่ไม่ถนัดนะฮะน้องอาร์มก็เลยตัดสินใจตัดเข้าไปให้กับฟานบาเทนเนี่ยที่อยู่ตรงกลางนะครับตำแหน่งที่ดีกว่าเนี่ยเข้าฮอตดีกว่าครับปูโยก็มาไม่ทันนะท่านผู้ชมดูช่องว่างครับตรงกลางระหว่าง ปูโยกับเบคเกนบาวเวอร์ครับเข้าฮอตไปครับโอลิเวอร์คานนอนหลับไปเลยครับผู้ชม เอาละครับกลับมาเท่ากันอีกหนึ่งครั้งครับ 1-1 ครับจากมาโก้ฟันประเทศครับนาทีที่ 48 ไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับ ผู้ชนะคู่นี้นะครับก็จะผ่านเข้าไปสู่รอบแบ่งกลุ่มนะครับผู้แพ้ก็จะตกไปสายล่างนะครับไปแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งครับ ตักมาได้อีกแล้วครับน้องอาร์ม อ้าวเล่นกัน2คนครับยังได้อยู่ครับโอ้โหเล่นกัน2คนจริงๆครับฟานบาเทนมีโอกาสได้ยิงแล้วติดบล็อกครับ สไลด์ซ้ายขวาโอ้โหเล่นกัน2คนจริงๆครับคู่ศูนย์หน้าของน้องอาร์มแล้วได้ผลทีเดียวครับ บางครั้งคุณตังก็จับจังหวะได้บางครั้งก็เอาไม่อยู่จริงๆนะครับจังหวะชิง one two แบบนี้นึกถึง winning สมัยก่อนนะฮะเล่นกับเพื่อนต้องห้ามใช้ one two ครับยิงไปติดเซฟของโอลิเวอร์คาร์ครับนั่นแหละครับโอ้โหเล่นกันแค่2คนครับฟานบาเทนกับเดียวเปโลแล้วได้ผลดีทีเดียวครับ จังหวะนี้เป็นลูกออกข้างไปฮะ เป็นลูกทุ่มของคุณตังครับเงียบไปเลยครับคุณตังในช่วง แม่น้องอาร์มทำเกมลุกกดดันคุณตังได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ยังได้มาแค่1ลูกครับยังเสมอกันอยู่ฮะมาดูจังหวะทำเกมลุกของคุณตังบ้างครับล็อบสันตวัดมาจะคืนให้กับฟอร์ลันครับไม่ผ่านคาเมโซแต่ว่าโดนแย่งจากด้านหลังครับยัดเข้าไปอิเนียสตายัดไปได้อีกทีนึงครับลูมินิเก้ไปด้านขวาครับไบอาร์ล็อบสันคืนมาที่ลูมินิเก้ได้หรือเปล่าครับมาดินี่โดนแย่งครับยังไงฟอร์ลันยิงลูกนี้ติดเซฟบริวการมา โอ้โห ตอนนี้เกมรับทั้งสองฝั่งเนี่ยเรียกได้ว่าล้วนกันเลยทีเดียวครับที่เหลือก็มาดูว่าเกมลุกของใครจะเด็ดขาดกว่ากันครับมาอีกแล้วครับน้องอาร์มเล่นกัน2คนอีกแล้วครับฟานมาเทนกับเดียวเปโลยังได้อยู่ครับเดียวเปโลไปฉกมาได้อีกแล้วครับท่านผู้ชมแล้วจิ้มนิดๆให้กับฟานมาเทนครับไม่ถึงครับแหมเกือบไปเหมือนกันนี่นะครับเวลาบุกก็เล่นกันแค่ 2-3 คนครับไม่ขึ้นมาหมดนะฮะเน้นชัวร์ไว้ก่อนครับแต่ตอนนี้คุณตังจะสวนบ้างนะครับฟอรันมาให้กับเอเนสตาครับจ่ายบอล เผื่อเยอะไปหน่อยครับแล้วก็ไม่ถึงลูมินิเก้ด้วยครับน้องอาร์มตัดได้ครับกุลิตมาด้านขวาครับเดลเปโลจะไปให้กับเวล่าครับติดเบคแคมตัดคืนกลับมาได้ครั้งหนึ่งครับคุณดังมาด้านขวาครับสนติอิเนสตาพลิกแล้วก็จะยัดให้กับเบคแคมครับฉลับเวล่าแต่ก็ยังไปเข้าทางสนติครับยังไม่ออก เล่นได้ต่อครับเหลือเวลาอีกเพียง15นาทีครับเป็นจังหวะของคุณตังครับยัดมาให้กับลูมินิเก้ครับเดี๋ยวก็ฟารันลูมินิเก้ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับจำเอาแล้วครับ นำได้อีกหนึ่งครั้งครับจับลุงลุมครับตัวโกงอีกแล้วครับเข้าให้ลูมินิเก้โอ้โหยิงเด็ดขาดทีเดียวครับ ดูว่า5คนครับประสานกันอยู่เวลาทำเกมลุกของคุณตังเนี่ยก็มีมิดฟิลด์เติมขึ้นมาแล้วก็มีวิงแบ็ก เป็นสนตินะครับผมเติมขึ้นมาด้วยนะครับ ทำให้เวลาเล่นเกมลุกเนี่ยมีโอกาสนะครับแล้วก็มีจังหวะ ที่เลือกเนี่ยมากกว่าน้องอาร์มนะฮะน้องอาร์มเนี่ยเลือกที่จะเน้นเกมรุกที่ใช้3ประสานหน้านะครับเป็นสามเหลี่ยมนะฮะทำให้เวลาทำชิ่งเนี่ยคุณตังก็จับจังหวะได้ถูกนะฮะแต่ว่ามาอีกแล้วครับโอ้โหแม่นอีกแล้วครับแต่ว่า เหมือนเดิมเลยท่านผู้ชมเหมือนลูกตีเสมอนะฮะแต่ว่าลูกนี้แหมโยนแรงไปหน่อยครับออกหลังไปเลยครับ เข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับต้องมีการปรับทัพนิดนึงฮะ ทางฝั่งของคุณตังก็ส่งฮิเดโตชินากาตะนะครับลงมาแทน มิดฟิลด์ตัวรุกอย่างไอเดสอินเนสตานะครับแล้วก็ถอดเดียโก้ฟอร์ลันออกไปนะครับอีกคนนึงนะฮะ แล้วก็ส่งบาติโกนะครับกาเบรียโฮบาบาติสต้านะครับลงมายืนคู่กับลูมินิเก้ครับ เหลือเวลาอีก10 นาทีครับ ยังพอมีเวลาสำหรับน้องอาร์มนะฮะในการที่จะตีเสมอครับนากาตะครับมงชงมาให้กับเบคแฮมยัดไปให้กับบาติตูต้าครับใช้ความหนาพลิกแล้วโอ้โหกระแทกกับบาตินี่แต่ว่าก็ยังได้ยิงนะท่านผู้ชมมา บาติตูต้าก็ถึงแม้ว่าจะรูปร่างไม่ได้หนามากแต่ก็ไม่ได้เบาบางที่จะปะทะสู้มาดินี่ไม่ไหวนะฮะท่านผู้ชม มาดูจังหวะของคุณตังอีกแล้วครับนากาตะบาติตูต้าล็อบสันคืนให้กับบาติตูต้ายิงลูกนี้ติดเซฟอลูวาการมาได้ลงมาก็มีโอกาสลุ้น2จังหวะติดครับบาติตูต้าดูฮะ นากาตะล็อบสันแล้วก็มาที่บาติตูต้าครับยิงไปที่เสาแรกครับอลูวาคารยังมีปฏิกิริยาดีครับปัดออกไปได้ยังเป็นลูกเตะมุมของคุณตังครับ เบคแฮมชิปมาให้กับลบสันครับมงปะทะกันอยู่แล้วโอ้โหสไลด์กันท่านผู้ชมดักแล้วลบสันยิงติดบล็อกเอ้าโอ้โหแล้วว่าการล้มไปแล้วจังหวะแรกมาคุณตังเนี่ยอ่านเหมือนรู้อนาคต <laughs> สไลด์ดักทางเลยท่านผู้ชมทดเวลา2นาทีครับ3นาทีครับไม่ใช่2เป็นจังหวะของน้องอาร์มครับแล้วเป็นโอกาสที่จะตีเสมอครับพลิกได้หรือเปล่าครับฟาร์มาเทนไม่ได้ครับท่านผู้ชมโอ้แล้วบอลกลับไปเป็นฝั่งของคุณตังแบบนี้น่าจะจบเลยหรือเปล่าครับบาติตูต้าเจอกับมารินีอีกแล้วครับแล้วไปแยกกลับมาได้ครับบาติตูต้าไม่ยิงครับดูมินิเก้คืนมาให้กับบาติสไม่ถึงครับเอาแล้วยังไงครับต้องระวัง หมดเวลาการแข่งขันครับก็ถือว่าเป็นการแข่งที่โอ้โหเรียกได้ว่าจะสูสีก็สูสีทีเดียวนะครับสู้กับคุณตังได้อย่างสุดยอดทีเดียวนะครับน้องอาร์มนะฮะสุดท้ายนะครับผมคู่นี้คุณตังก็ผ่านเข้าไปสู่รอบแบ่งกลุ่มนะครับส่วนน้องอาร์มก็ตกลงไปสายล่างนะครับไปเจอกับ คุณสมนัสนะครับสุดท้ายก็ตกรอบไปแล้วนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ